ค่ะพี่น้องขานะคะ เริ่มต้นจากห้อง3ห้องเหงาสาวโสดคือเก่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียกค่าไถ่กำนันแพค่ะ นั่งซื่อบื้อนั่งโซโลเซเล นั่งเฮ็ดของหล่นไว้ค่ะ ของสำคัญนั่งลงแดงเกือบตาย ก็เลยสิไปเรียกค่าไถ่นั่ง สิไปตามหานั่งก่อน เนาะ ใส่ล่ะมันอยู่ใส่ล่ะ พุ่น เอามาแม่เงิน20 บาท
ค่าหยังเนี่ย
เอา กะสิมาขายอีหยัง
ค่าอีหยัง20 บาท
เอา20 บาท
ค่าหยัง
สิไปถามให้หยังว่าค่าหยังค่านั่นค่านี่บอก20 บาทกับ20 บาทโลดเปียง
บ่เข้าใจว่าเงิน20 บาทนี่ค่าอีหยังซั่นเด้
เอา กับว่าโสสิ หักลบกบหนี้บุญคุณเลยบ่
บุญคุณเรื่องไหน
ป๊าดกูบ่น่าเลยกูบ่น่าทำคุณบูชาโทษโบสัตว์ได้บาป
อีหยังเฮ็ดอีหยังเอาว่ามาดู
20 บาทเอามาสะก่อนมันสิ
ค่าหยัง20 บาท
เอามาโลดกันเอามาหูทันทีโลด
ค่าอีหยัง
สิจ่ายหรือบ่จ่าย
เป็นหนี้คนจะหึงอีก
นั่นล่ะเอามา
20 บาทค่าหยังวะ
เออ
ค่าหยังบัด ฮะ กูว่าแล้วอีห่านี่ลักยาสูบกู ไปถามว่าบ่มี
กูบ่ได้ลากเด้นี่เก็บไว้ให้เด้นี่เพ กำนันเอาข่อยเก็บไว้ให้เจ้านี่เอา
จนว่ากูซื้อไม่
นี่เห็นบ่นี่
จะไป ตลาด
สิไปตลาดไสอีกเอา
ก็จะไปตลาดไหม
ตลาดไสอีก
ตลาดเฮียนแม่ติ๋ม
เนี่ยไปสิไปตลาดเฮียนแม่ติ๋มสิเอารถใหญ่ไปเนี่ย
เออ
เอารถตู้ไปเนี่ย
รถตู้ไปเลย
โอ้อ้างแต่เพิ่นว่าซื้อรถใหม่เนาะเหี้ย
เอาบ่มีมอไซค์เนาะเฮ็ดไหนซั่น
เหี้ยเอ้ยอ้างแต่ว่าซื้อรถใหม่เนาะ
บ่มีมอไซค์
สาธุแม่ออกซอยบ่ได้นี่แม่ให้กูหัวคักนะแม่เนาะ
สิบ่ได้อยู่หรือออกไปอยู่ ว่าบาปเขาหลาย
สิบ่ได้แบกไปบ่
ว่าบาปเขาหลาย
สิบ่ได้แบกไปวะ
เปิดรับเดินฟังม่วนๆกันนะ วันใดมันม่วนจงอย่างว่ามัน
ฮะ
รับเดิน
ลำเดินผู้ใด
ยังวะ เดินขอนแก่นม่วนบ่
เบิ่งฉันไปอภิมังหือมาหากำนันแพพี่น้อง
ฟังเพลงม่วนๆด้วย
ไปเบิ่ง
อ้อมบ้าน
ไปเบิ่งหมอลำคือสิคักเนาะ
เฮ้ยไปมาแล้วม่วน ม่วนที่
คือสิสนุกนอนว่าความหมายแหม่
ไปนอนอยู่เทิงรถแล้วบ่ได้ไปไสเลย
ก็จังว่านั่นแหล้วบ่คือรถอาจารย์อุ้ยนะปูสาดไปจะว่าหัวฟูหมดอีกะเทยเฮ็ดเซ็ตผมไปงามๆเพิ่นว่าสิไปแตกกันคักๆเอ็นซุ่มกะเทยอันนั้น
ไปนำเขาอยู่ถึงวัน
บ่ซุ่มกะเทยน้ำวิหกเซ็ตผมบางอย่างเท่โอ้ยกูสิไปหากินคักๆไปฮอดได้ปีรีบเสพอยู่เนาะ
แล้วไปยังอุ้ยติไปเมื่อไป
เออรถกระบะแล้วน่ะนะ
ไปเผาไร่ก็มึง
เออแล้วบัดนี้เอานั่นปูโอ้สิมาเปิดไฟ เอาประชากรไปใส่หมดนี่
เพลงเถอะ
สาหร่ายนี่มันมียังเหลือชีวิตอยู่บ่
ของน้ำแพงนี่ครับ
ยังมีผู้ผลิตอยู่บ่ มันยังมีผู้ผลิตอยู่บ่
ของน้ำแพง
ซิลิโก แต่กี้มันเป็นอันนั้นบ่แม่นบ่โจโจ้บ่แม่นบ่อิหยังวะ
จ้างกัน
ซองละบาทวะ ซองละบาทคือมัน
2 บาทครับ
ซองละ 2 บาทบ่ บ่แม่นบาทหนึ่งบ่โอ้ยสมัยแต่กี้ซองละบาทดี
2 บาท มันเป็นสองแผ่นนั่น
นั่นล่ะ สมัยแต่กี้มันนั่น สองซองบาทหนึ่งซอง50 ตังค์ มันเกิดมาพร้อมกันกับโอเด้งแหม ขนมแข็งๆแหม เคยกินบ่
บอก
โอเด้งห่อสีแดงๆแหม มันแข็งๆ
มืดตึ๊บเลย
ยำลงไปยำลงไปแล้วปวดแขวนั่น เอามาบัดนี้
ล่ำครับ ถือกี้ป่ะครับ
เดี๋ยวเอาไม้มึงนะเอาวางไม้มึงนะ
ฮัตถาเทียมแนบกลมถือกี้ป่ะครับ
เออถูกอยู่ ขึ้นให้มันชัดๆขึ้นชัดลงชัดเข้าใจบ่ หัตถาเทียมแนบกลม นะมันชัดๆคำ
ฮัตถาเทียมแนบกลม ประนมใส่เหนือเสียนต่างธูปเทียนมาลาหอม ทอมตน ทุกคนพร้อม
เออนั่นล่ะ
สิบนิ้วย่อมือน้อมแฟนฟังลำที่ล้นเลือน
เออ
กราบมิตรแฟนที่สดชื่นฝากหมอลำผู้น้อยให้คอยอยู่ส่งเสริม
เออออกสีนำนี่
เป็นน้องใหม่พร้อมสิเริ่ม ก้าวขึ้นสู่วงการครูอาจารย์กำลังหัด
ครูอาจารย์กำลังหัด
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 ครูอาจารย์ ครูอาจารย์กำลังหัดเพชรชลากำลังปั่น สำเนียงลำบ่ทันจันบ่ทันมันบักพร้าวแก่
ให้มันไปเป็นลมเดียวเลยสำเนียงลำบ่ทันจันบ่ทันมันบักพร้าวแก่นี่มันสุดลมเดียวเลย
สำเนียงลำบ่ทันจันบ่ทันมันบักพร้าวแก่ แฮงลูกสูบบ่ทันเนี่ย ขยายก่อนบ่ทันเหี่ยวแม่นบ่ครับ
เหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวทำนอง
เหี่ยวคือเด็ดขยายก่อนบ่ทันเด็ดบ่ทันได้สุดยอดคำว่าเหี่ยวนี่คือเป็นภาษาอีสาน
ขยายก่อนบ่ทันเหี่ยวทำนองเกี่ยวกายก่อน เสียงท่านหวานออดอ่อนบทฟังก่อนใจเย็นๆสมมุติเป็นละครลำ คำคืนในวันนี้ ถึงคราวดีสิเฮตึง
ถึงคราวดีสิเฮตึงบ่มีรอเรือบ่มีหันลิ้นบ่มีควบกล้ำเพราะว่าเราลำอันนี้คือวัฒนธรรมอีสานเออเวลาเราเขียนเรามีรอเรือควบกล้ำมีลอลิงควบกล้ำอยู่แต่ว่าเราสิบ่ใช้เราสิร้องไปธรรมดาถึงคราวดีสิเฮตึง
บ่ครับ ถึงข้าวดีสิเฮตึงอึงคะนึงว่าลำมวน
เออ
คันแฟนฟังบ่รีบด่วนนี่เมื่อนอนก่อนหลานเตย
หนีเมื่อนอนก่อนหลานเตย
นี่เมื่อนอนก่อนหลานเตยผู้ฟังเอ่ย สิม่วนยินแน่นอนผู้ฟังเอ่ย
เออ ให้มัน ลงที่แบบว่าคือเครื่องบินยามขึ้นให้มันเจิดขึ้นคือเครื่องบินยามลงก็ให้มันลงแบบว่าเนียบแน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 บแล้วก็หยุดชึกเอออย่าให้มันลงแบบว่าโคลงโคลงโคลงล้มบึบเออระเบิดตุ้มบ่ได้ ถึง หยังก่อมัน
ถึงข้าวดีสิเฮตึง
อึงคะนึงว่าลำม่วน คันแฟนฟังบ่รีบด่วนหนีเมื่อนอนก่อนหลานเตย ผู้ฟังเอ่ยสิม่วนยิน โอ้ยแฟนฟัง เอ่ยนะ เอาลองเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งให้มันสุดๆไปเลยให้มันจบ
ฮัตทา ตะเคียวครับ
เออถูกให้มัน หัตถาเทียมแนบก้มเนี่ยท่อนนี่ต้องให้มัน ชัดๆให้มันเด่นๆให้ อารมณ์มันออกมาให้มันส่งออกมาให้มันชัดเจน ขึ้นให้มันชัดถ้อยชัดคำลงให้มันชัดถ้อยชัดคำ
หัตถาเทียมเนียบกลม ประนมใส่เหนือเสียนต่างธูปเทียนมาลาหอมทอมตน ทุกคนพร้อม สิบนิ้วโยมือน้อม แฟนฟังลำที่ล้นเลือน กราบมิตรแฟนที่โสดซื่นฝากหมอลำผู้น้อยให้คอยอยู่ส่งเสริม เป็นน้องใหม่พร้อมสิเริ่มก้าวขึ้นสู่วงการครูอาจารย์กำลังครูอาจารย์กำลัง
อาจารย์ให้มันเป็นอาจารย์อย่าให้มันเป็นอาจารย์คันอาจารย์มันสิเป็นเพี้ยนเออมันสิเป็นเพี้ยนคำ
ครูอาจารย์กำลังหัด
เออให้มันเป็นอาจารย์ให้มันเป็นลำชัดๆคำครูอาจารย์กำลังหัด
ครูอาจารย์กำลังหัดเพชรชลากำลังปั่น สำเนียงลำบ่ทันจัน บ่ทันมันบักพร้าวแก่
อา
เฮียงลูกสูบบ่ทันแน่ ขยายก่อนบ่ทันเหี่ยวทำนองเกี่ยวกายกลอน เสียงท่านหวานออดอ่อน โปรดฟังก่อนใจเย็นๆสมมุติเป็นละครลำคำคืนในวันนี้ ถึงข้าวดีสิเฮตึงอึงคะนึงว่าลำมวน คันแฟนฟังบ่รีบด่วนนี่เมื่อนอนก่อนหลานเตย
อา
ผู้ฟังเอ่ยสิม่วนยิน เออ แฟนฟังเอ
เออนั่นน่ะได้90%แล้วบัดนี้
มั้งครับผม
เออเหลือตั้งแต่แบบว่าหม้องเน้นคำครับอย่าให้มันเพี้ยนเออ
ครับ
อาจารย์ให้มันเป็นอาจารย์จั่งซี้นะ
ครูอาจารย์กำลังหัด
เหี่ยวเออครูอาจารย์อย่าให้มันเป็นครูอาจารย์เออมันสิเป็นวันขึ้นครูอาจารย์กำลังหัดเออมันสิแบบว่ามันสิบ่เพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำมันสิแบบว่าเออมันสิเป็นคำชัดชัดคำชัดถ้อยชัดคำถูกต้องไปตามทำนองมันเออ
ครับผม
เมื่อมันสิบ่เป็นคำที่แปลกๆไปเออแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมว่า ห้ามหันลิ้น ห้ามควบกล้ำเพราะว่ามันเป็นลำลาว เออเป็นลำลาวอยู่ในตระกูลวงลำลาวเออบ่มีอัน รอเรือลอลิงบ่มีเออ
ครับผม
ครูอาจารย์กำลังหัดเพชรชลากำลังจะอันบัดนี้มีแต่เฉพาะสวบลมบัดนี้
กำลังจันทร์
กำลังปั่นเออ
กะปะ
บัดนี้สวบลมบัดนี้มองสวบลมไปทำการบ้านมองสวบลมมันเต็มร้อยก็คือให้มันลมเดียว
กำลัง
ลมเดียวหมายถึงว่าหัตถาเทียมแนบกลมประนมใส่เหนือเสียน จังค่อยหายใจเพราะว่ามันเป็นวรรคไผวรรคมันอยู่ที่เว้นวรรคไว้ให้นะเออเอออย่าหายใจกลางก่อนหมายถึงว่าหัตถาเทียมแนบกลม นี่คือเฮาหายใจกลางเด้นี่เออประนมใส่เหนือเสียนมันเป็นหายใจสองเทื่อ
หัตถาเทียมแนบกลม
ก้มประนมใส่เหนือเส
ใจเหนือเสียนีอ๋อ
ยนเออเออหยุดอยู่แต่ว่าห้ามหายใจ
ครับ
มันสิเป็นเสียงเอื้อนเอ่ยต่อกันแหมเสียงมันสิเอื้อนต่อกัน
หัตถาเทียมแนบ
หัตถาเทียมแนบกลม ประนมใส่เหนือเสียน นี่จังหายใจเออต่างธูปเทียนมาลาหอมท่อมตนทุกคนพร้อมเนี่ยจังหายใจ
ครับผม
เออเออบัดนี้สิบนิ้วยอมือน้อมแฟนฟังลำที่ล้น เลือนนี่จังค่อยหายใจเออกราบมีแฟนที่สดชื่น
มากหมอลำ
ฝากหมอลำผู้น้อยกราบมิตรแฟนที่สดชื่นฝากหมอลำผู้น้อยให้คอยอยู่ส่งเสริม
ผู้น้อย อย่ามอง
เออ
ให้คอยอยู่ส่งเสริม
อันนั้นคือลูกเล่นคันเฮาอยากเพิ่มเข้าไปเอ้าเพิ่นสิโอ้บักอันน้อยๆนี่มันคือลำบ่คือเขา
คอยอยู่ส่ง
ให้คอยมันสิเป็นหม้องนี้คือลูกเล่นของมัน
ให้คอยอยู่ส่งเสริม
เออมันสิลูกเล่นกับลูกอ้อนผสมกันมันสิปกติเฮาเออปกติเฮาลำไปให้คอยอยู่ส่งเสริมเห็นบ่เออคันธรรมดาคันเฮาใส่ลูกเล่น
ให้คอยอยู่ ให้คอยอยู่ส่งเสริม
เออ นั่นล่ะให้คอยอยู่ส่งเสริม
ให้คอยอยู่ส่งเสริม
นะ เออคนก็สิว่าเอ้า มันคือลำบ่คือหมู่อะนะเพราะว่าหมู่เขาลำมา10คนมาแล้วตามมาเนี่ยคันเฮามีลูกเรียนหม้องนี้นี่แหละคือหม้องเกินเขาเลยล่ะเกินไปนิดนึงนี่แหละคือหม้องฆ่ากันทั้งเวทีให้คอยอยู่ส่งเสริมเป็นน้องใหม่พวมสิเริ่มก้าวขึ้นสู่วงการนี่เจ้าค่อยหายใจ
ก้าวขึ้นสู่วงการ
อ่า
หายใจครับ
ครูอาจารย์กำลังครูอาจารย์อาจารย์
อาจารย์กำลัง ครูอาจารย์กำลังหัด
เออครูอาจารย์กำลังหาดเพชรชลากำลังปาน
กำลังฟัง
นี่จั่งค่อยหายใจสำเนียงลำบ่ทันจันบ่ทันมันบักพร้าวแก่นี่จั่งค่อยหายใจ แฮงลูกสูบบ่ทันแน่ขยายก่อนบ่ทันเหี่ยวทำนองเกี่ยวกายเกิน
ไกลกลอน
กายก่อนนี่ เห็นบ่มันสิเป็นแบบว่าลมเดียวนะหมายถึงว่าลมเดียวเว้นไป คันเฮามาหายใจอยู่ตรงกลางมันคือมันสิเป็นกระท่อนกระแท่นเห็นบ่บักขามบักขามมันมีหน่วยยาวกับหน่วยขอรอแคแลเห็นบ่เคยเห็นขี้กระต่ายบ่ขอรอแคแลเป็นก้อนขอรอแคแลอยู่เพราะฉะนั้นแล้วให้ มันเป็นสุดลมสุดลมสุดลมนะ
สำเนียง ครับ
ฮอดไสแล้วทำนองเกี่ยวกายเกิด
เสียงท่านหวานออดอ่อน
ก่อนเสียงท่านหวานออดอ่อนฟังไว้ก่อนใจเย็นๆสมมุติเป็นละครลำค่ำคืนในวันนี้ เห็นบ่
แม่นครับ
ยังต่อไปบัดนี้
ถึงข้าวดีสิเฮตึง
ถึงข้าวดีสิเฮตึงอึงคะนึงว่าลำม่วนอึงคะนึงจังได๋จังสิเป็นอึงคะนึงว่าลำม่วนจังสิมันบ่อึงคะนึงเด้
อึงคะนึงว่าลำมวน
คันอึงคะนึงคือมันโอ้ยนึงไปฮอดพุ่นฮอดไกลๆนี่คืออารมณ์เพลงเด้บัดนี้
อึงคะนึงว่าลำมวน
อึงคะนึงว่าลำม่วน
คันแฟนฟัง
คันแฟนฟังนี่
อ๋อ
คันเฮาว่าคันแฟนฟังบ่รีบด่วนจังซี่มันคือฟังซื่อๆแต่ว่าคันว่าคันแฟนฟังเพิ่นก็สิฟังโอ้ยคืออ่อนซ้อนลงไปอีกนะ
คันแฟนฟัง บ่รีบด่วน
นั่นล่ะคนก็สิอ่อนซ้อนลงไปอีกป๊า
นอน
ดโธ่
ก่อนหลานเออ
แล้วบัดนี้คนก็สิได้สะดุ้งนะคนสิได้สะดุ้งว่าอุ๊ยป๊าดหม้องนี้กำลังเหงานอนอยู่อุ๊ยมันเด็ดมันขยี้ลงไปอีกกูก็เลยเซาเหงานอนนั่นนะนี่
แฟนฟังเอ่ยเอาคนละทำนองบ่บัดนี้
แฟนฟังเอ่ย
สิมวนยิน
คันแฟนฟังบ่รีบด่วนหนีเมื่อนอนก่อนหลานเตยเห็นบ่มันดักลงเลยตรงนี้เมื่อนอนก่อนหลานเตย แฟนฟังเอ่ยให้ม่วนยิน นี่เจ้าค่อยหายใจเด้ คือกันบัดลงคือกันแฟนฟังเอ่ยนี่หายใจแล้วสิม่วนยิน จะค่อยหายใจโอ้ยแฟนแฟน
ฟัง
เอ่ยนะ นี่ล่ะคือ
เดี๋ยวไปเก็บการบ้านมาครับ
นี่คือวิธีสวบลม
ครับ
บ่ต้องเร่งเอาให้มันเป็นสบายๆแต่ว่าให้ลมมันยาวๆให้ลมมันให้ลมอย่าให้มันเป็นกระท่อนกระแท่นอย่าให้มันเป็นบักขาม
ครับ
เห็นบ่เฮาไปซื้อบักขามมันสิมีกองคอรอเคแลเห็นบ่บักขามคอเดียวกับกองโล่งโค้งเล่งเค้ง ต้องไปเอากองโล่งโค้งเล่งเค้งคันเอาคอรอเคแลมันเป็นลำกระท่อนกระแท่นลำคือขี้กระต่ายเพิ่นเอิ้นน่ะ ลำคอรอเคแล เพราะฉะนั้นแล้วให้มันเป็นเครือเป็นให้มัน ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำแต่ละคำอย่าให้มันเพี้ยน ฟังเบิ่งคันว่าอาจารย์ก็คืออาจารย์แฟนฟังลำก็ฟังลำ ลอลิงลอเรือบ่มี
ครับ
ได้แล้ว 90% แล้วเหลืออีก 10% ฮอด100
ครับ
บัดนี้คันสวบลมได้มันก็สิรู้ว่าโอ้รู้แล้วว่าหม้องนี้มันนี่นี่นี่ทำนองนี้มันก็สิง่ายเอากลอนใดมาใส่ก็บ่ได้ตั้งนั่นอีกก็ไปตามทำนองนี้เลยลองๆๆๆๆไปเลย อ้าวค่ะพี่น้องค่ะหลังจากเราไปเรียกค่าไถ่กำนันแพแล้วก็มาฟังน้องเก่งนะคะลำเนาะพี่น้อง
ไปใส่กำนันแพทย์ไปใส่คือว่ามาซ้อมตลกกัน
เดี๋ยวสิ อั่น ไปตลาดรึไปไสบุแม่ ขอบคุณทุกการรับชมมาพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ